สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลูกค้าสั่งทั้งหมด 3 เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันทรายนะครับ ก็สั่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม เป็น4แถว ขากระทู้นะครับ4แถวขากระทู้ตาปืนใหญ่คู่นะครับ นี่นะครับ ตาปืนใหญ่คู่เขาจะห่อมาให้อย่างนี้นะครับ ห่อ ซีลของมาให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้คุณสมบัตินะครับ หน้ากว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่1เมตร ระหว่างห่างของขานะครับ จะอยู่ที่30เซนนะครับ30เซนนะครับนี่ตัวนี้30เซน ความสูงก็ประมาณสัก45เซนได้นะครับ จากพื้นนะครับ สู่คานด้านบนนะครับ45เซนได้ ถังข้าวนี้ก็ใส่ได้ประมาณถังละ10กิโลนะครับ ตัวนี้ นี่ครับด้านหลังของตาปืนใหญ่นะครับ2ถังก็ประมาณสัก20กิโลได้นะครับ ด้านในนี้จะมีจานแถมมาให้ด้วยนะครับ จานแถมมาให้ด้วยหนึ่งคู่นะครับ จานแถมก็จะลงแบบ โรยแบบถี่กว่าเดิมนะครับ จานแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ ตาปืนใหญ่คู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็คนเดียวกันนะครับ6แถวจานคู่บูทนะครับ6แถวจานคู่บูท ใส่รถไถนั่งขับนะครับ ตั้งแต่14แรงขึ้นไปนะครับ จนถึง47แรง50แรงก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ หน้ากว้างอยู่ที่1เมตร30นะครับ1เมตร30ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซน จานแหวกแบบเป็นบูท ขนาด12นิ้วใหญ่นะครับ12นิ้วใหญ่ ถังข้าวถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละประมาณ15กิโลนะครับ ตัวนี้ จานหยอดข้างใน4รูนะครับ เจาะให้4รูแบบลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ส่วนจานที่แถมให้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ จะเจาะมา6รูนะครับ จะลงถี่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ ความสูงจากพื้นนะครับ ถึงคานก็ประมาณสัก60เซนได้นะครับ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ตัวนี้ แถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับ สลักใส่รถนี่ครับ3ตัว ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เจาะรูเผื่อมาด้วยนะครับ เจาะรูมาให้ ฝั่งละ2รูนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ มีรูเล็กรูใหญ่นะครับ รูเล็กด้านบนรูใหญ่อยู่รูใหญ่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ อำเภอสันทรายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่3เครื่องพร้อมกันนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ รถไปรษณีย์คันใหญ่นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 094 469 9224 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ